ตอนนี้ก็ไม่เห็นจุดที่รั่วนะครับ เดี๋ยวจะเป็นลงมาจากตัวที่เติมนะครับ เติมลงมา แต่ที่เห็นตรงนี้ก็คือเหมือนสายมันไหลออกไปนะครับ แล้วก็สายค่อนข้างแตกลายงา อาจจะรั่วตอนเติม พอเติมปุ๊บน้ำมันก็จะไหลลงมาถังนะครับ พอมาอยู่ในถังเสร็จแล้วก็ไม่มีอาการรั่ว แต่ก็มีกลิ่นนะ ตอนนี้ก็มีกลิ่นนะครับ แต่ก็ไม่เห็นคราบไหลนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าตัวนี้หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวอื่นก็ไม่เจอนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่ารั่วช่วงด้านหน้าหรือด้านไหนนะครับ แต่ก็มีกลิ่นเหม็นนะ กลิ่นน้ำมันเบนซินนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรู้สึกว่ามันก็จะเปียกๆนะครับ ถ้าเป็นตรงนี้อาจจะต้องเปลี่ยนสายท่อนนี้นะครับนี่สายท่อนนี้ซึ่งกรอบมากนะครับ น้ำมันรั่วตอนเติมนะครับ คันนี้ Vios